โอ้โห ดูฮะ สมุนไพรของน้าเล็กที่ชื่อว่าฟ้าทลายโจรฮะ นี่ได้ฝนแล้วงามจริงๆฮะเนี่ย สุดยอดเลยฮะ ดูฮะแตกยอดเขียวสวยงามเลย บางส่วนก็กำลังออกดอกฮะนี่แตกดอกกันสวยๆเลย ดอกเขาสวยงามนะ บางส่วนก็เริ่มแตก เป็นมีฝักมีอะไรแล้วฮะเนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ยามเช้าน้าเล็กพามาชม สมุนไพรกับน้าเล็กที่ปลูกไว้ในสวนเนี่ย ก็ปลูกเป็นไม้ประดับนะฮะ น้าเล็กก็ปลูกไว้นานนั่นแหละ ก็พยายามหาเอามาอนุรักษ์ปลูกไว้นะ ก็เป็นตระกูล ฟ้าทลายโจรฮะก็เป็นสมุนไพรที่ถือว่ากำลังนิยมเลยตอนนี้นะ คนกำลังหากันกำลังหาปลูกกัน งั้นใครมีไว้ เป็นยาสามัญประจำบ้านนี่ก็ถือว่าดีมากๆเลย ต่อไปยิ่งจะหายากแล้วก็ราคาแพงด้วย เนี่ยน้าเล็กก็ปลูกไว้ใน รวมกับต้นไม้อย่างอื่นแล้วนะ คือใจจริงก็ไม่ได้ ตั้งใจปลูกหรอกมันเกิดมาในกระถางของ ต้นไม้อย่างอื่นเราก็ปล่อยไปนะปล่อยให้มันเกิดอยู่ มีหนึ่งต้นเนี่ย สบายเลยฮะ ต่อไปมีเมล็ดของเขานี่ แตกกระจายฟุ้งกระจายเนี่ย ตรงไหนก็เกิดฮะเกิดง่าย นะ ขอให้มีความชุ่มชื้นฮะ ก็เป็นต้นไม้ที่เกิดในฤดูกาลเดียว แล้วก็ หายไปนะแล้วก็พอฝนมาก็เกิดมาใหม่ นี่แหละ ต้นฟ้าทลายโจรครับผม นี่ฟ้าทลายโจรมันก็เกิดขึ้นในกระถางต้นไม้อื่นๆ ซึ่งทุกวันนี้ก็กำลังถือว่ากำลังฮิตกันกำลังค้นหากัน นะบางคนก็อยากได้มาปลูกบางคนก็ สั่งเป็น นะแคปซูลโอ้โหถือว่าราคาแพงกันมากเลยช่วงของ โรคระบาดตอนนี้ เพราะว่าเขามีฤทธิ์ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรค ระบบทางเดินหายใจนะฮะ แก้ไข้นะแก้หวัด แต่ว่าการกินก็ต้องอยู่ใน เรียกว่า คำแนะนำของแพทย์แผนไทยนะ กินติดต่อหลายวันก็มีผลเสียเหมือนกันนะอาจจะเกิดอาการ ผิดปกติของร่างกายได้อย่างแขนชานะแขนขาอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น ต้องอยู่ใน คำแนะนำของแพทย์นะฮะนะ เขาบอกว่ากินวันละ ไม่เกิน500มิลลิกรัมถึง2กรัม โอ้โหมันก็พูดยากนะแต่ถ้าเกิดบอกว่า กิน10ใบ5ใบอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการสื่อสารที่ตรงกับ ชาวบ้านจะได้รู้กันชัดเจน เพราะว่าไม่รู้ว่า มิลลิกรัมมันเท่าไหร่นะ เราไม่สามารถที่จะไปชั่งได้นะไม่มีตาชั่งที่มันละเอียดขนาดที่จะไปชั่งเป็นมิลลิกรัมได้ นะน่าจะสื่อสารกันแบบนี้ว่า กินได้กี่ยอดกี่ใบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนั่นแหละก็ปลูกไว้แบบนี้แหละ ไปดูอีกที่หนึ่ง อยู่ในกระถางเฟื่องฟ้าปลิวมาตกก็เกิดฮะเนี่ย เกิดดีๆเนี่ยมี ฝักด้วยเห็นไหมฮะเนี่ย ฝักของเขาก็จะเหมือนฝักต้อยติ่งนะ เนี่ยอะไรก็ เก็บเอาอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะเนี่ยฝักแก่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ เหมือนฝักต้อยติ่งเลย เนี่ยขยายพันธุ์ง่ายโดยการเพาะเมล็ด หรือบางคนก็อาจจะเอาไปปักชำกิ่งก็ได้นะ การใช้ยาพวกนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังเหมือนกันนะ ห้ามใช้คนที่แพ้ใครที่แพ้ฟ้าทลายโจรห้ามเด็ดขาดเลย และหญิงมีครรภ์ด้วยนะ หญิงมีครรภ์เนี่ยห้ามเลยฮะนะ ฟ้าทลายโจรอาจจะทำให้วูบนะ หรือถึงกับเสียชีวิตได้ ต้องระวังนะฮะ ดังนั้นการใช้พวกนี้ก็ต้อง มีความรู้นะต้องศึกษาหาความรู้แล้วก็ขอคำปรึกษาของกับแพทย์ได้นะฮะ อย่าไปใช้เองสุ่มสี่สุ่มห้า นี่ฮะเมล็ดของเขา เป็นแบบนี้ เขาบอกว่าข้อควรระวังเนี่ยอย่าใช้กับพวกยาที่ มีสาร แปลว่า ละลายลิ่มเลือดนะ หรือว่า สารป้องกันการแข็งตัวของเลือดเนี่ย ต้องระวัง หรือบางคนที่ใช้ร่วมกับ คนที่เป็นโรคความดันใช้ยาความดันเนี่ย ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะมันอาจจะไปเสริมฤทธิ์กัน น้าเล็กถึงบอกว่าการที่จะใช้พวกนี้ จะต้อง นะ ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะ ก็อยากจะถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันว่า บางครั้งเนี่ยการใช้พวกนี้ น่าจะแนะนำว่า ให้ใช้เป็นกี่ใบกี่ใบต่อวันมันจะได้ง่ายสำหรับผู้ที่จะใช้จริงๆสื่อสารกับชาวบ้านให้ แบบภาษาบ้านๆดีกว่านะฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พามาชม สมุนไพรที่อยู่ในสวนของเรานะ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel ครับผมสวัสดีครับ